เพราะความไม่รอบคอบในการขุดและการจัดการแปลง จึงทำให้กลายเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด ที่ผมต้องยอมรับมัน และต้องเดินหน้าต่อไปครับ เพราะการทำเกษตรท้อไม่ได้ ถ้าท้อหรือหยุด ทุกอย่างคือร้างครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตร สำหรับช่องของเราก็มีหลากหลายเรื่องราว ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปัน ทั้งประสบการณ์ที่เกิดจากความผิดพลาด ความล้มเหลว และความสำเร็จ ตลอดทั้งเคล็ดลับต่างๆ เกี่ยวกับการเกษตร เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะนำเสนอแนวคิด และวิธีการจัดการบนพื้นที่บ่อจิ๋วโครงการขุดสระ ในไร่นานอกเขตชลประทาน ของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ซึ่งเป็นแนวคิดแบบคนเคยเจ็บ ก่อนจะไปรับชมแนวคิดของผมนั้น ผมก็จะพาไปดูก่อนครับว่าทำไมผมจึงต้องใช้หัวข้อนี้ครับ ที่ผมบอกว่าเป็นแนวคิดแบบคนเคยเจ็บ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมได้ขุดสระ ปรับพื้นที่จากที่นามาเป็นแปลงเกษตรหลายครั้ง ซึ่งผลงานการขุด มีทั้งสมหวังแบบใช้ประโยชน์ได้จริง และมีทั้งผิดหวัง แบบใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย เพราะการวางแผนที่ผิดพลาด ขาดความรอบคอบจึงทำให้ต้องเสียเวลา และเสียค่าใช้จ่ายอีกมากมาย มาดูพื้นที่การขุด ที่ผ่านมาของผมกันก่อนนะครับ ผมมีแปลงเกษตรที่เป็นแปลงเกษตรผสมผสานอยู่สองแห่งด้วยกัน ก็อยู่ไม่ไกลกันมากครับ นี่คือแปลงที่หนึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 30 ไร่ อยู่ใกล้สระน้ำสาธารณะ 25 ไร่ แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน ก็คือทำนาปี 17 ไร่ และขุดปรับพื้นที่ เพื่อปลูกผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์ อีก 13 ไร่ โดยลักษณะการขุดจะขุดแบบคลองเป็นแนวยาวทั้งหมด 4 ล็อก ซึ่งการขุดในแปลงนี้ เป็นไปตามรูปแบบที่ต้องการ และใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ตลอด 19 ปีที่ผ่านมา ต่อไปแปลงที่ 2 แปลงนี้ มีพื้นที่ทั้งหมด 25 ไร่ ติดคลอง สาธารณะ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ครับ แบ่งพื้นที่เป็น2ส่วน ก็คือ ทำนาปี 12 ไร่ และขุดปรับพื้นที่ ปลูกผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์อีก 13 ไร่ ทั้ง 13 ไร่นี้ ผมค่อยๆ ขยายพื้นที่การเพาะปลูกไปเรื่อยๆเป็น3ส่วน ได้แก่ ส่วนที่1 2และ3ส่วนที่1มีพื้นที่5 ไร่จ่ายครั้งเดียวจบครับ 65,000 บาท ได้แบบที่ถูกใจสามารถสร้างรายได้จากการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำตั้งแต่ปี 60 เป็นต้นมา พอมาปี 61 ผมจึง คิดขยายพื้นที่ การเพาะปลูก ส่วนที่2อีก5 ไร่ ซึ่งกว่าผมจะปรับพื้นที่ได้แบบนี้ผมต้อง เสียทั้งเวลา และเสียค่าใช้จ่ายหลายรอบมาก รวมทั้งหมด 100,000 บาท ในการแก้ปัญหาทุกๆปี ดังที่ผมได้นำเสนอไปแล้วใน EP 5 ตอนการขุดนั้นง่ายแต่การแก้ไขนั้นยาก เพราะความไม่รอบคอบ จึงทำให้กลายเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่ผมต้องยอมรับมัน และต้องเดินหน้าต่อไปครับ เพราะการทำการเกษตรท้อไม่ได้ ถ้าท้อ ทุกอย่างคือร้างครับ ต่อมาเมื่อตอนต้นปี 64 ผมก็ได้ขยายพื้นที่ การเพาะปลูกเพิ่มในส่วนที่3ตอนแรก ผมว่าจะไม่ขยาย เพราะเท่าที่มีก็มากพอแล้ว ซึ่งผมก็ต้องถือโอกาสนี้ ขอบคุณ หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้อง ทุกท่าน ตลอดทั้งน้องจ๋อ ซึ่งเป็นผู้ที่ลงมือขุด บ่อแห่งนี้ ด้วยความตั้งใจทำให้ผมได้บ่อที่สวยถูกใจ และผมคิดว่า ต้องได้ประโยชน์ มากมายจาก การใช้พื้นที่ ในแปลงนี้อย่างแน่นอน บ่อจิ๋ว เป็นบ่อสำหรับกักเก็บน้ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีน้ำไว้ใช้ ในการทำเกษตร ซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดิน ได้ประสานกับมอดินอาสา เพื่อประชุมคัดเลือกพื้นที่ ที่อยู่ตามหลักเกณฑ์โดยจะต้อง เป็นพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทาน มีเอกสารสิทธิที่ดินเกษตรกรต้องมีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการมีเงินสมทบ 2,500 บาทต่อบ่อ โดยมีขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรรูปแบบการขุด มี2แบบ ซึ่งทั้ง2แบบนี้ เป็นแบบมาตรฐานของกรมแต่สามารถปรับตามความเหมาะสมของพื้นที่ได้ครับ เหตุที่ผมได้เข้าร่วมโครงการก็เพราะว่า ได้รับทราบจากผู้นำชุมชน ที่ประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้าน ให้เกษตรกรที่สนใจไปยื่นเอกสาร เพื่อเข้าร่วมโครงการครับ เอกสารที่ใช้ยื่นก็จะมี 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. สำเนาโฉนดที่ดิน หรือสปก. 4. กรอกข้อมูลในใบคำขอเข้าร่วมโครงการ ยื่นเอกสารเสร็จแล้ว ก็รอประมาณ 1-2 ปี ก็จะได้ขุด เพราะคนสนใจเยอะต้องตามคิวครับ เมื่อขุดเสร็จแล้วก็ทำสัญญาส่งเงินสมทบให้เจ้าหน้าที่ 2,500 บาท ผมยื่นเรื่อง เมื่อตอนต้นปี 63 แต่ได้ขุดต้นปี 64 และนี่ก็คือที่มาและขั้นตอนในการเข้าร่วมโครงการครับ ผมเคยพลาดจากการขุดปรับพื้นที่มาแล้ว ดังนั้นคนเคยเจ็บอย่างผม จึงต้องรอบคอบให้มาก หากจะมีการขุดขยายพื้นที่ในครั้งต่อๆไป ขุดแล้วต้องใช้ประโยชน์ได้จริง และต้องเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าที่สุด ขุดแล้วต้องไม่เสียพื้นที่นาโดยเปล่าประโยชน์ เหมือนที่เรามักเห็นอยู่หลายๆแห่ง ที่กลายเป็นบ่อร้าง เพราะขุดเสร็จแล้วไม่มีน้ำในบ่อ หรือคันดินสูงเกินไป จนไม่สามารถเพาะปลูกได้ ดังนั้นก่อนลงมือขุด ก็จะมีการพูดคุยกันถึงขนาดและรูปแบบของบ่อ ผมเลือกแบบบ่อ ยาว 34 เมตร กว้าง 20 เมตร ลึก 3 เมตร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้กันแบบนี้ครับ เพราะเป็นรูปแบบมาตรฐานของกรม โดยขุดตามแบบนี้ เราจะเสียเงินสมทบเพียง 2,500 บาทเท่านั้นครับ การจะขุดบ่อหรือปรับพื้นที่ทำอะไรก็แล้วแต่ เราควรออกแบบให้ชัดเจน ในการใช้ประโยชน์บนพื้นที่ว่าเราจะทำอะไรบ้าง ดังนั้นผมจึงบอกกับคนขุดให้เกลี่ยคันดินให้ด้วย เพื่อให้ได้ระดับ ซึ่งจริงๆแล้ว การขุดหรือการทำอย่างอื่นนอกจากการขุดนั้น เราสามารถพูดคุยแล้วบอกกับคนขุด หรือผู้เหมางานให้ทำได้เลย แต่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม โดยผมยินดีเสียค่าเหมาจ่าย ในการจ้างเกลี่ยคันดิน เพิ่มเติมอีก 10,000 บาท อย่างไม่ลังเลครับ เพราะจากการที่ผมได้ไปดูงานที่น้องเขาขุด น้องเขาทำงานดีมาก แล้วอีกอย่าง คนขุด ไม่ได้ขุดสวยกันทุกคน หากเราต้องวิ่งจ้างรถคันอื่นมาทำเพิ่มเติมให้ในภายหลัง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมอีกด้วยครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายไปเปล่าๆครับ การวางแผนขุดและเกลี่ยคันดิน ต้องคุยกับคนขุดให้เรียบร้อยก่อน เพราะคนขุดเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องโยนดินไปทางไหน มากน้อยแค่ไหน โดยดูจากการกำหนดตำแหน่ง การขุดว่าต้องการให้บ่ออยู่กลางพื้นที่ หรือด้านข้าง หรือด้านใดด้านหนึ่ง จะต้องกำหนดให้ชัดเจน แล้วค่อยทำการวัดความกว้าง ความยาวขนาดของบ่อต่อไปครับ โดยออกแบบ ให้ขอบบ่อแต่ละด้านมีขนาดความกว้างตามแบบครับ ส่วนความลึกของบ่อ ลึกแค่3 เมตรก็พอ แค่นี้ก็ลึกจนน่ากลัวแล้วครับ หลายท่านอาจจะอยากขุดให้ลึกกว่านั้น จาก3 เมตรเป็น4 เมตร เพื่อจะได้กักเก็บน้ำไว้เยอะๆ ซึ่งผมคิดว่าไม่จำเป็นครับ เพราะการขุดให้ลึกลงไปอีก ลักษณะก้นบ่อจะไม่กว้างเหมือนปากบ่อ ปริมาณน้ำที่คาดว่าจะได้เพิ่มก็ไม่มากเท่าไหร่ และการเพิ่มความลึกก็จะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก 10,000 บาท ผมว่าเอาเงิน 10,000 บาท ไปเจาะน้ำบาดาลไว้เปิดใส่บ่อ น่าจะคุ้มกว่ากันเยอะครับ เพราะบ่อเราจะได้มีน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีครับ นี่คือบ่อที่ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะใช้พื้นที่ทั้งหมด2 ไร่ 2 งาน ผมวางท่อ PVC ขนาด 6 นิ้ว ไว้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันครับ แต่ละจุดผมก็จะวางท่อแล้วให้รถแมคโครเกลี่ยดินกลบทุกจุดครับ โดยจุดแรกตรงนี้ครับ เป็นท่อที่วางเพื่อให้เป็นทางน้ำไหล จากแปลงนาเข้าสู่บ่อในหน้าฝน ซึ่งการกำหนดจุดให้น้ำไหลเข้าบ่อ ในจุดแรก เราต้องดูสภาพพื้นที่ของเราด้วยนะครับ ว่าตรงไหนที่เป็นทางน้ำไหลครับ ไม่ใช่ว่าจะวางตรงไหนก็ได้ นี่ครับ ท่อที่ผมวาง ก็จะฝังอยู่ใต้ดิน ส่งตรงไปยังบ่อ ยาวไปนู่นเลยครับ น้ำก็จะไหลออกมาตรงนี้ แต่ตอนนี้น้ำเต็มบ่อจึงมองไม่เห็นท่อครับ จุดที่สองเป็นการวางท่อเพื่อระบายน้ำออกจากบ่อ เพื่อควบคุมระดับน้ำโดยให้น้ำไหลออกไปยันคลองที่เป็นสวนมะพร้าว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบ่อหรือคลอง ในสวนของผม ก็จะมีการวางท่อเชื่อมต่อกันทั้งหมด เพื่อให้มีน้ำไหลเวียนได้ทั่วทั้งสวนครับ และในที่เดียวกันนี้ ผมก็จะวางท่อเป็นจุดที่3เป็นท่อส่งจากบ่อบาดาลที่ส่งมาจากสวนมะพร้าว เพื่อเติมน้ำในบ่อในช่วงหน้าแล้งครับ ดังนั้นในสวนก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีครับ หลังขุดและให้รถแมคโครเกลี่ยคันดินเสร็จแล้ว เราต้องปรับระดับดินอีกครั้งก่อนเพาะปลูก ซึ่งผมก็ได้ใช้รถไถปรับพื้นที่เพิ่มเติมด้วยตนเอง ก่อนลงปลูก ผมก็เอาปุ๋ย เอาแกลบมาเทแล้วไถหลายๆรอบ ก่อนยกร่องแล้วจึงปลูกครับ ผมปลูกต้นไม้หลากหลายอย่าง ผมและครอบครัว ซึ่งมีผม แฟนผม และลูกๆอีก2 คน ทั้งลูกชายและลูกสาว ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันขน ช่วยกันขุด ช่วยกันปลูก และช่วยกันรดน้ำหลังปลูก ไม่กี่วันก็ปลูกเสร็จครับ ผมปลูกต้นมะม่วงทั้งหมด5 แถว แถวละ9 ต้น ต้นมะยงชิด1 แถว9 ต้น ต้นลิ้นจี่1 แถว9 ต้น ต้นละมุด1 แถว7 ต้น ต้นว่า1 แถว7 ต้น ต้นหมากชุมพรปลูกรอบๆขอบสระ ต้นมะพร้าวแกงพันธุ์ดั้งเดิมสุราษฎร์ธานีอีก27 ต้น และกล้วยน้ำว้าจับวางระหว่างต้นไม้แต่ละต้นทั่วทั้งสวน ผมสร้างคอกวัวเพิ่มอีก1 คอก เพื่อจะได้มีปุ๋ยขนใส่ต้นไม้ในแปลงนี้อย่างเพียงพอ ไม่ต้องขนปุ๋ยไกลมาก เพราะการปลูกเมื่อปลูกแล้วก็ต้องดูแลจึงจะได้ผลผลิตครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวคิดและวิธีการจัดการแปลง บนพื้นที่บ่อจิ๋วของผมครับ โครงการขุดสระของกรมพัฒนาที่ดิน นับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ เพราะเป็นการขุดสระที่มีขนาดใหญ่ได้แบบมาตรฐาน รูปแบบการขุดสวยในราคาประหยัดเพียง 2,500 บาท ซึ่งหากเป็นการขุดจ้างทั่วๆไปคงหมดหลายหมื่นครับ แต่สำหรับผม ผมจ่ายค่าขุด 2,500 บาท และค่าเกลี่ยคันดินอีก 10,000 บาท รวมทั้งหมด 12,500 บาท เงิน 10,000 บาทที่ผมจ่ายถือว่าไม่มาก แต่ก็ไม่น้อย เพื่อการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ผมยอมจ่าย แต่ผมไม่ยอมเจ็บอีกครับ ดังนั้นที่ผมนำเสนอมานี้จึงเป็นทางเลือกหนึ่งเผื่อท่านที่สนใจ จะได้นำไปเป็นแนวทางในการเข้าร่วมโครงการ และเตรียมขุดต่อไปครับ ติดตามชมการทำคอกวัวในราคาประหยัด บนพื้นที่บ่อจิ๋วของผม ในคลิปหน้ากันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ